ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและ Channel YouTube ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้งเบิ้มเกมเหม่อนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเบิ้มเช่นเคยใน RagnarokXnextgeneration นะคะ คลิปนี้นะคะ ทุกๆต้นเดือนก็เราก็จะเจอกันกับคลิปปฏิทินกิจกรรมนะคะ ในเดือนนี้เนาะ ปฏิทินกิจกรรมเดือนกรกฎาคมเดือนแห่งสมรภูมิสุดระห่ำนะคะ ก็ตารางจะไม่ได้แน่นเหมือนเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนาะ เนื่องจากว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเป็นเดือนของการเฉลิมฉลองครบรอบ สอง ปี ROX นะคะ Rock You Once More เออ ตรงนี้นะคะ ตารางก็เลยจะแน่นหลังจากที่เราผ่านสมรภูมิตารางกิจกรรมของเดือนมิถุนายนมาแล้ว คราวนี้ก็จะถึงคิวตารางกิจกรรมของเดือนกรกฎาคมบ้างนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเปิดตารางมาที่ซีซั่นสุดร้อนแรงนะคะ ซีซั่นสุดร้อนแรงจะเป็นตัว quest season นะคะ ที่อยู่ใน Carnival เนาะตรงนี้นะคะ จะเป็นซีซั่นสองนะคะ ซึ่งตัวซีซั่นสองเนี่ยค่ะ ของไต้หวันเขาก็มีเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ระยะหนึ่งแล้วนะที่เขาเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเบิ้มจะพาไปดูค่ะว่าตัว quest season ซีซั่นสองเนี่ยของไต้หวันเป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของ quest season ซีซั่นสองเนาะ ของรางวัลก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ drop เป็นไอเทมเนาะ มีของรางวัลเป็นไอเทมนะคะ เป็นไอเทมชิ้นส่วนคริสตัลต่างๆนะคะ ที่จะต้องนำมาผสมกันเป็นคริสตัลถึงขั้นที่สามารถนำไปแลกไอเทมใน เอ็น พี ซี ได้เนาะ เอ็น พี ซี อะไรเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงนะคะ มาดูในส่วนของของรางวัลกันก่อนเนาะ ตัวนี้นะคะมันจะเป็นเศษบล็อกไฟเนาะ ซึ่ง ห้าสิบ เศษบล็อกไฟเนี่ยค่ะ สามารถนำไปผสมเป็นบล็อกไฟหนึ่งบล็อกไฟได้นะคะส่วนไอเทมตัวนี้นะคะก็จะเป็นน้ำแร่นะคะ น้ำแร่ของอัลด้านะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะยังไม่ทราบนะคะ ยังไม่ทราบการใช้งานที่แน่นอนเนาะ จากการแปลนะคะ เขาก็บอกว่าสามารถใช้ดับไฟนะคะ ที่จุดโดยบอสกลายพันธุ์ได้ แล้วก็รับสมบัติที่ซ่อนอยู่ในขี้เถ้าเนาะ ซ่อนอยู่ในกองเพลิงนะคะ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้ในส่วนไหนเนาะ ก็เดี๋ยวคงต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง ถ้าเข้าของเรามาแล้วจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนนะคะ ส่วนอันถัดไปเนาะ ก็จะเป็นของรางวัลย่อยๆเนี่ยแหละค่ะ ทั่วไปนะคะ อย่างเช่นแบบกระจกส่องบอสอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว blessing rune นะคะ ซึ่งตัว blessing rune ตัวนี้เนี่ยค่ะ คำแปลเนาะ คำแปลก็บอกว่าจะเป็นรูนที่ไว้ผนึกพลังแห่งไฟลุกโชนเนาะ สามารถใช้ได้ในดันเจียนฤดูกาลในช่วงฤดูกาลแห่งความบ้าคลั่งนะคะ ก็ คือตัวซีซั่นเนี่ยแหละ แต่ว่าจะไปใช้ตรงไหนนะคะ ก็เดี๋ยวต้องมารอดูเหมือนกันอีกทีนึงเนาะ ซึ่งตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ ตัวตัว blessing rune กับตัวน้ำแร่ออร่าเนี่ยค่ะ ก็น่าจะไปใช้ในส่วนที่คล้ายๆกันเนาะ ถัดไปนะคะ มาดูในส่วนของหินนะ ไอตัวหินตัวนี้อย่างที่เบิ้มบอกเนาะ อันนี้คือเศษบล็อกไฟนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าตัวบล็อกไฟนะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ตัวบล็อกไฟเนี่ยค่ะ จะเริ่มมีแจกจ่ายในเลเวลนะคะ เลเวลซีซั่นตั้งแต่เลเวลที่ หกสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ตัวตัวเศษบล็อกไฟนี่นะ ห้าสิบ ชิ้นจะรวมได้บล็อกไฟตัวนี้ หนึ่ง บล็อกนะคะ ทีนี้ตัวบล็อกไฟเนี่ยค่ะ ยี่สิบ ชิ้นนะคะ จะสามารถเนาะผสมกันเป็น Zealot Flintstone ได้นะ อันนี้จะเป็นการแปลจากภาษาจีนมาเป็นภาษาอังกฤษนะเนาะ ตอนเข้าเราก็อาจจะใช้คำเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามตามซีซั่นเนาะ ตาม quest นะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ มันก็จะมีบอกนะคะว่าจะปลดล็อกนะ ซื้ออะไรใน เอ็น พี ซี ได้ ซึ่งยังไม่ทราบนะคะว่าจะเป็นไอเทมอะไรเนาะ เนื่องจากของทางไต้หวันเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ปลดให้เหมือนกัน ซึ่งเขาจะปลดในวันที่ สิบสอง นะคะ ส่วนตัวหิน Zealot Flintstone เนี่ยค่ะ จะเป็นตัวนี้เลย อ่ะ เบิ้มก็จะเรียกตัวนี้นะคะ เป็นหิน Zealot Flintstone นะคะ ซึ่งสามารถเนาะใช้นำไปแลกของหรือไอเทมนะคะใน เอ็น พี ซี ได้นะ แล้วก็ตัวจบซีซั่นเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าจะได้รับตัวดาวกระจาย ซึ่งดาวกระจายตัวเนี้ยเบิ้มก็ยังไม่ทราบนะคะว่าเป็นตัวไหนหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเบิ้มก็ยังหาไม่เจอเหมือนกันค่ะว่าน้องมีเอฟเฟกต์อะไร น้องเป็นส่วนหัวส่วนเท้าหรือส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นฉายาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวถ้าหาเจอก็จะมาอัปเดตกันอีกทีนึงค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเบิ้มก็จะทำเป็นตัวภาพเป็นตัวตารางนะคะ ของของรางวัลในฤดูกาลซีซั่นสองนี่เนาะ มาให้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลร้อยเลยทีเดียว แล้วก็มามาดูในส่วนของรางวัลบ้างนะคะ ว่าตัว Flintstone สักครู่นี่เนาะใช้แลกอะไรได้บ้าง อ่ะมาดูใน เอ็น พี ซี ก่อน เอ็น พี ซี นะคะ จะอยู่ในพอนเทล่าเนาะ ส่วนที่อยู่ใกล้ๆกับตัวอัปเกรดกับตีบวกนะคะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมตัวนี้ก็คือ Flintstone ใช้กี่อัน มันก็จะมีบอกนะคะ ว่าใช้แลกอะไรได้บ้างเนาะ อ่ะตรงนี้นะจะเป็นตัวอัปเกรดใช้สอง อ่า ตัวตีบวก อ่า ออฟแมวนะคะ แล้วก็พวกแก๊ง protection stone อะไรพวกนี้เนาะ พวกกันแตกนะคะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นหินย้ายออฟเนาะ อ่า แล้วก็เหรียญโปลิงนะคะ แล้วก็ตัว mission board เนาะ ตัวส่ง mission board พร้อมกับพวกอาวุธเงานะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะที่นำมาแลกได้ แต่ว่ามันไม่ได้มีให้แลกแค่นี้นะคะ เนื่องจากว่าวันที่ สิบสอง เนาะ ตัวของมันจะเข้ามาให้ให้เห็นอีกทีนะคะ ก็พอถึงวันที่วันที่ สิบสอง เนี่ย เดี๋ยวเบิ้มก็จะมาอัปเดตให้นะ ว่าของที่เขานำมาให้แลกใน เอ็น พี ซี เนี่ย แต่ละอันมันคืออะไรนะคะ เวลไหนคือได้อะไรนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ quest season เนาะ อันถัดไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกิจกรรมตัวนี้เลย อีเวนต์วันหยุดฤดูร้อนเนี่ยนะคะ อีเวนต์วันหยุดฤดูร้อนเนี่ย ไม่มีอะไรซับซ้อนมาก ถ้าเบิ้มบอกก็คือทุกคนร้องอ๋อแน่นอน อ่ะ อีเวนต์วันหยุดฤดูร้อนนะคะ จะเป็นตัวเดียวกันกับตัวอีเวนต์ตัวนี้ ซึ่งมีมาในเดือนที่ เจ็ด นะคะ ของปีที่แล้ว แล้วก็ของปีแรกด้วยนะ ซึ่งปีแรกเนี่ยจะเป็นชุดยากุซ่านะคะ เนี่ย อีเวนต์เทศกาลวันหยุดนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายวันหยุดเนาะ และอีเวนต์ฤดูร้อนเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมประเภทเดียวกันนะคะ ซึ่งก็จะมี quest ให้ทำเนาะ quest เป็นตารางตารางก็ลองไปค้นหากันดูได้ค่ะ กิจกรรมของตอนเดือน เจ็ด สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ว่า เป็นตัวกิจกรรมอะไรนะคะ ในส่วนของชุดเป็ดนี้เนาะกับชุดยากุซ่าเนาะใน quest เนี่ยก็จะมีในส่วนของ quest โอดินด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเบิ้มได้ข้อมูล quest ของปีนี้ค่ะ เป็นอะไรบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวเบิ้มก็จะเอามาให้ดูกันอีกทีนึงเนาะแต่โดยประมาณแล้วนะคะ จะเหมือนกับ สอง ปีที่ผ่านมาเนาะก็ช่วงเวลาเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเบิ้มยังไม่ได้ทำ stream อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะยังไม่มีภาพกิจกรรมมาให้ดูเนาะส่วนของ เค วี เอ็ม ข้ามเซิร์ฟกับ จี วี จี ข้ามเซิร์ฟก็จะเป็นกิจกรรมที่พวกเราคุ้นเคยกันแล้วล่ะ ก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าตัว เค วี เอ็ม ข้ามเซิร์ฟเนาะจะมีชุดมีอะไรมาให้แลกไหมนะคะ หรือมีชุดให้กาชาให้อะไรบ้างนะคะ จะเป็นชุดอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันอีกที แต่ว่าอีเวนต์วันหยุดฤดูร้อนเนี่ยจะเป็นชุดนักเรียนแบบในรูปหรือเปล่านะ ก็ต้องมาดูกันค่ะ เพราะว่าชุดนักเรียนในรูปเนี่ยเบิ้มจำได้ว่ามันมีการันตีหมุนตอนของกิจกรรมก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเกมนะคะ จะคิดชุดใหม่มาให้เราไหมเนาะ หรือว่าจะใช้ชุดเก่านะคะ ถ้าใช้ชุดเก่าก็ แอบเจ็บอยู่เหมือนกันนะคะ ชุดเก่าแล้วก็ <laughs> ส่วนหลังเป็นกาน้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้นะเธอห้ามเลยอ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับตัวกิจกรรมเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะเบาสบายเนาะหลังจากเราผ่านเดือนมิถุนายนมานะคะ ก็ใครมีคำถามก็สามารถทักมาสอบถามใน inbox เพจได้เลย หรือว่าจะคอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเบิ้มก็จะตอบให้ทุกข้อความทุกคำถามเลยเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณที่รับชมกันมากเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ